ไหนไหนดูซิบักแรงอันนี้นะ บักแรงไดมอนด์นะ เอาไอ้แรงไดมอนด์มันบอกว่ามันอยากตบแรงแดง2ตัวครับ เพื่อนผมที่ว่านี่ก็แรงแดงนะ อ้าวเรียบร้อยนี่เหรอครับอยากตบแรงแดง นี่เหรอครับอยากตบแรงแดงอะครับ ไหนอยากตบแรงแดง2ตัวใช่ไหมมาอุ๊ย เฮ้ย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 มันจะตบจริงเหรอวะ เฮ้ย ตึงอยู่ตึงอยู่ มันก็มือขวาผมเนาะ ยังไงได้ครับ เป้งโดน มือขวาอยากตบแรงแดงวัดสั้น เอาพันยา เอาหัวอยู่หัวอยู่ นี่นะครับมือขวาผม มันจะสู้หัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอายาหมด มันจะสู้หัวหน้าแคนได้ไงกันฮะ เอาไปไหน เป้ง ไง ไงอยากตบแดงแดง2ตัวใช่ไหมจัดให้เลย เฮ้ย เพื่อนเราดาวอีกแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อนทางห้ามชุบเอามาตอนไหนเฮ้ย ปัดไม่โดน มาดิอยากตบแรงแดงใช่ไหมมา เดี๋ยวจัดให้เลย สวัสดีครับ มือขวาผมว่าไงมือขวาผมว่าไงโอ้หัวอีกแล้ว เอาไงมือขวาว่าไงครับเฮ้ย นี่มีการแอค เอาเรียบร้อยเป็นไง เป็นไงล่ะครับอยากตบแรงแดงไม่ใช่เหรอครับ มือขวาผมอยากตบแรงแดงครับไม่โดน จะห้าวไปถึงไหนครับมือขวาผมครับ อุ๊ย เข้าหัวเต็มเลย ห้ามชุบกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการโกงกันเกินไปเดี๋ยวไม่ยุติธรรมอีกนะ จะว่าแรงแดงรังแกอีกนะ ครับอยู่ไหนครับ กันมันไว้ปืดปืด ไม่โดน ปิ้ง ไม่ได้วอร์ม ปิ้วโอ้โหงัดฟ้าเลย จังหวะนี้โดด เอาแอคอีกแล้ว เอาเพี้ยนผมโอ้โห เจอซ้ำเรียบร้อยโอ้โหหัว เดี๋ยว มือขวาผมต้องเจอผมเองครับมือขวาผมนะผมปราบมันเอง เหลี่ยมครับไอ้ ไหน นี่เป็นไงเป็นไง เหลี่ยมคืนเป็นไง เป้งไม่โดน มาเลยปืนฟิวฟิวนะเอามาเลยปืนฟิวฟิวนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปั๊บโดนเป้ง จังหวะนี้ไง ยิงสุ่มๆไปก่อนเผื่อโดน แบบต่างชาติกับต่างชาติยิงสุ่มๆแล้วโดน ฟิว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน วันนี้เป้ง เอา ได้ไงวะ เอาเพี้ยนดาวอีกแล้วโอ้โห ล้วนจะตบแรงแดงได้จริงๆตบได้ไม่ได้ก็ลองดูเอา เพิ่มเสียงสักนิดหนึ่งครับคือ อัดไปแล้วนี่ไม่ได้ยินเสียงหรอกนะครับเพราะว่า มันไม่ได้อัดเสียงในเกมให้ครับ ไม่โดน อ้าวบอกเลยจะบีบตาย เอ้ยลืมจะตบแรงแดงได้จริงๆวะ เอาวิ่ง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 ไปทางนู้น มา เป้ง เปิดไปเม็ดหนึ่ง เรียบร้อย ไงจะตบแรงแดงเลยครับ เป้ง กระโดด เป้งเรียบร้อยเป็นไง ท้าแรงแดง2ตัวเองนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหสู้ไม่ได้ถึงขั้นใช้ระเบิดเหรอครับโอ้โห เอาเกินไปแล้วครับเกินไปแล้วครับสู้ไม่ได้ถึงขั้นใช้ระเบิดครับ เอาละครับเหลี่ยมละเหลี่ยมแล้วนะครับมา อ้อมไปก็กันมันเหลี่ยมเอาเห็นเหรอเฮ้ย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  อะไรว่าแปลงร่างเป็นลิงแล้วมันยิงโดนเหรอวะ เฮ้ย ยิงนานเกินไม่เห็น ขว้างระเบิดเอาขว้างระเบิดเอาเลย อยู่ไหนวะ ไม่เห็น อยู่ไหนวะเนี่ย โอ เค เฮ้ย เอา เรียบร้อยเป็นไงเหลี่ยมเหลี่ยมก่อนนะครับเหลี่ยมก่อนนะครับ เฮ้ย นี่ อันนี้ผมเปิดไมค์บอกเพื่อนนะครับว่าอ่อยให้มันก่อนนะครับให้มันพอดีใจนะครับคือ มันเหลี่ยมก่อนไงปล่อยให้มันอันนี้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนั่นเองนะครับผม โอ้โห กดค้าง2เม็ดครับโอ้โหจังหวะนี้อัดตัวครับผม โนหนึ่งเลยครับทีนี้ ครับ นี่ครับยอมตายครับเพื่อนยอมตายครับเพราะว่า อ่อยให้มันไปก่อนไงเอาไม่กล้าแอค โอ้โหระเบิดมาอีกแล้ว เพื่อนอ้อมไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาอย่างเอาแบบนั้นแหละตามแผน ยังไงเหลี่ยมกลับเป็นไงครับจะตบแรงแดงอะครับ ก็แค่นั้นนะจะตบแรงแดงอะ ก็ เขาได้กี่คิวอะ อ๋อ4คิว อ๋อผมได้3คิวโอเคโอเค